สวัสดีค่ะสวัสดีช่องอาวุสรุสาวอาขาค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มิวไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ทุกคน วันนี้มิวมีเพื่อนมาด้วย มาช่วยชิมชาของมิวสิกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชิมกาแฟของอาบุสรุคอฟฟี่ให้มิวสิกด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนลองติชมกลิ่นชาหรือว่ารสชาติของชานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ปกติเนี่ยมิวก็ยังไม่เคยแบบว่าให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาลองชิมดูเลยเนาะ แต่ว่าก้างอะเคยชิมแล้วเคยที่ไหนนะ
เคยละเคยละ ที่ตอนนั้นตอนเรียนอยู่อ่ะ ตอนเธอเรียนอยู่ไงตอนเรียนอ่ะ
ตอนเธอเรียนอยู่ <laughs> ตอนที่มันม่อนแจ่มไง
อื
จำได้ไหม
ม อันนั้นเป็นชาหรือเปล่า
ก็ชาแล้วก็กาแฟด้วย
ชา อืม
แต่ว่าก้างอะชิมแล้วแต่ว่าเดียยังไม่ได้ชิมนะคะ แต่ว่าวันนี้จะให้เดียแล้วก็ก้างชิมแล้วก็บอกมิวสิกด้วยว่ามิวสิกต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็กำลัง drip อันนี้เป็นแบบ drip นะ แต่ว่ามีแบบเครื่องชงด้วย ปกตินี่ดื่มชากันไหมดื่มกาแฟกันไหม
กาแฟนี่ดื่มเกือบทุกวัน
เดียล่ะ
ดื่มบ้างกาแฟ
ดื่มบ้าง
เดี๋ยวใจสั่นเนาะดื่มเยอะ
นี่ <laughs> ขอแคปชั่นหนึ่งแคปชั่นสิ
อะไม่มีอ่ะ
แบบว่าเกี่ยวกับกาแฟอ่ะเดี๋ยวตั้งอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะให้ก้างเดี๋ยวก่อนเล่นเกมก่อน
อ๋อ
ให้ก้างเนี่ยคิดแคปชั่นของกาแฟ แล้วก็ให้เดียคิดแคปชั่นของชา ถ้าถูกใจมิวจะให้ชิม นี่ <laughs> ต้องคิดด่วนระหว่างรอกาแฟ
ใช่
drip คิดนะ แล้วก็เดี๋ยวให้แม่แบบว่า พอแกกับเดียใช่ไหมพูดแคปชั่นใช่ไหมเดี๋ยวให้แม่เป็นกรรมการแบบว่าผ่านไหมแม่โดนแม่บอกให้พูดแคปชั่นได้เลยหนึ่งสองสามใช่
อืม ของกาแฟเหรอ
หนึ่งสอง
ของกาแฟ
ของกาแฟเหรอ
สาม
หนึ่งสองสาม
อกหักทำไมต้องกินเหล้าทำไมไม่กินกาแฟตาจะได้สว่าง
นะ
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวให้กั้งได้พูดว่าชอบหรือเปล่า ชอบไหม
ชอบมากค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบกินกาแฟอยู่แล้ว
ปกตินี่กินกาแฟสดหรือว่ากาแฟแบบ
กาแฟสดนะไปซื้อแบบตามร้านเงี้ยแต่เขาใส่นมอะไรเงี้ยเพราะว่ากาแฟปกติถ้าแบบสั่งพวกอเมริกาโน่อย่างเงี้ยมันก็จะออกขมๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้กินแบบเนี้ยยังไม่ขมเลยถ้ากินแบบเย็นๆนี่น่าจะอร่อยมาก
ชง ใช่ใช่บางคนก็เอาไปทำเป็นแบบดริปเย็นอ่ะ
อืม
ก็อร่อยแบบนึง ตอนนี้นะคะก็ต้องให้ <laughs> เพื่อนเดียวพูดแคปชั่นนะแม่เนาะ
เอาสั้นๆได้ใจความนะ
ว่า เอาสั้นๆได้ใจความเลยนะเพื่อน
ได้
แบบว่ามาถึงถิ่นขุนสวยแล้วต้องแบบ โอ้โห ต้องให้คุณแม่ประทับใจเลยอะฮะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะได้ชิมชาแล้ว
อ๋อ ได้เลยแคปชั่นก็คือ
อ่ะ เดี๋ยวแม่นับก่อน
อ๋อ
แม่นับกัน
เดตีนี่สุม
ชาที่ดีคือชาขุนสวยนะคะชาอาบูซูลู
โอ้ โอ้โห
อุดหนุนได้ค่ะ
แม่ผ่านไหม
ผ่าค่า
ผ่านค่ะ
ได้กินแล้ว
ได้กินชาแล้วนะคะ ต้องขึ้นมาลองชิมที่ขุนสวยเลยนะคะ ขึ้นมาชิมสัมผัสที่ขุนสวยเลยนะทุกคน แล้วจะรู้ถึงความฟิน เดี๋ยวลองชิมชา
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวให้คนที่พูดแคปชั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เดียชิม ปกติเดียก็ไม่ได้กินกาแฟกินชาใช่ไหม
ใช่
เดียนี่ไม่ได้กินเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยกินนะ
อืม
ไม่ใช่กินไหม
อร่อยมาก กิน
ปกติกินไหม
กินอยู่
กินกิน
กินแต่ว่ากินเป็นชา
กินเหรอ
นานๆกินที
อ๋อ
ไม่มีให้กิน แต่ชอบ
<laughs> เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยมาก
ไม่เอาความจริงเพื่อน
อร่อยจริง มันไม่ขมมันไม่อะไรเลยแบบ
<laughs> ติชมเดี๋ยวก่อน
แต่ถ้าใส่เกลืออีกนิดถ้าจะอร่อยกว่านี้
เกลือ
เกลือ
เพราะที่บ้านใส่เกลือ
จริงเหรอเฮ้ยอันนี้
ใช่ใช่อืม
แบบวิธีใหม่นะทุกคนที่บ้านมิวสิกเขาไม่ใส่เกลือกันนะคะใช่ไหมแม่
ต้องลองแล้วต้องลองแล้วเดี๋ยว
ที่บ้านมิวสิกเนี่ยบางคนก็ใส่น้ำผึ้งถ้าเกิดชอบแบบความรสชาติกลมกล่อมแบบน้ำผึ้งแท้นะคะแต่ว่าต้องเป็นน้ำผึ้งแท้หรือว่าบางคนก็เอาไปทำเย็นอะดริปเย็นอะ
เออมันจะได้หอม
อืม
ทำเป็นชาเย็นอะ
เคยทำให้กินแล้วในตอนที่มาเชียงใหม่อร่อยมาก
ใช่ใช่อร่อยไหมหอมมาก เดี๋ยวให้กัน
มันสดชื่นมากตอนนี้
สดชื่นมากกินตอนกลางวันอะ
ขอแก้ว
โอ้โหหมดไปแล้ว <laughs> เชื่อเลยว่าอร่อย <laughs> หมดไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูสีชาใกล้ๆแม่ นี่
อืม
มี FC หลายคนบอกว่าอยากดูสีชาใกล้ๆนะคะ ประมาณนี้เลย
ชอบมากเลยชาเนี้ย
หอมเนาะ
อร่อย
ชานี้คือชอบมากจริงๆชาแดงอ่ะ
อันนี้เป็นชาแดงนะคะชาแดงก็จะออกสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ
อร่อย
ต้องลองซื้อไปชิมดูเนาะ แต่ว่าคือมิวยังไม่เคยใส่เกลือแล้วก็กินอ่ะดื่มอ่ะเดียที่บ้านที่ใส่เกลือเหรอ
เดี๋ยวต้องลองละ
ใช่ใช่
อุ้ยต้องลอง
ต้องลอง เดี๋ยวไปเอา
ไปเอาเกลือ
เกลือ
<laughs> อยากรู้ต้องลองทุกคนเพราะว่าคือคนเราอ่ะถ้าเราอยากเรียนรู้อะไรเราต้องลองผิดลองถูกมันไม่มีอะไรที่แบบ perfect ไปสักทุกอย่างเนาะแล้วเราก็ไม่คือไม่มีใครที่รู้ทุกเรื่องราวเราต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้นะคะลองผิดลองถูกถึงจะได้แบบ เรียนรู้เป็นประสบการณ์
มาค่ะ
โอ้โหมา ชิมด้วย
ใส่เยอะไหม
ใส่ประมาณยังไงอะ นิดหน่อยใช่ไหม
นิดหน่อย
วิธีโรยก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมเดีย
เดี๋ยวช้อนเมื่อกี้มีไหนอ่ะเอาช้อนมาสิ
ชอบกลิ่นชาแดงมากอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบ มันยังไงไม่รู้
อ่ะลอง
อุ้ยเยอะไปมึง
หอมๆแบบ
โอ้เยอะไปเหรอ
นิดนึง
ดูแก้วด้วย
เออ
ว่าจะได้กินอะไรนะน้ำชานี่ได้กินน้ำเกลือละ
ประมาณ นี่
อ๋อ
ล่าสุดจะใส่น้ำร้อนละ
โอเค <laughs>
มันต้องใส่นิดเดียวใช่ไหม
เฮ้ยแปลกดีอ่ะมิวยังไม่เคยเลยนะคะใส่เลย
ใส่แล้วนะ พอไหมเดี๋ยว
ได้ไหม
พอ
ก็ประมาณกับแก้วนี้เออโอเค เรามาชนกันดีกว่า
ลองลองลองเดี๋ยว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 ยังไม่ได้ใส่
อืม
กำเปยกำเปย นี่เป็นชานะคะทุกคนชาแดง
อืม
วันนี้มิวดีใจมากเพื่อนๆได้มาอยู่กับมิวได้มาเที่ยวท่องเที่ยวแล้วก็มาจิบชาชิมชาให้มิวสิกนะคะ
มา
อะไรขึ้นไหม
อืม มึงรู้สึกไง
มันก็อีกรสชาติหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าพอใส่เกลือเข้าไปแล้วนะทุกคนคือแบบมันก็เป็น อีกรสชาติหนึ่งนะแต่ว่าชอบไม่ชอบก็แล้วแต่คนนะเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมัยก่อนเนี่ยบ้านมิวสิกเขาก็ทำเมี่ยงกันนะคะเมี่ยงชาที่แบบว่าใบชาเนี่ยเราไปเคี้ยวได้แต่ว่าอันนั้นน่ะต้องใส่เกลือแต่ว่าสำหรับน้ำเนี่ย
อืม
ตัวมิวสิกว่ารู้สึกว่า
แต่เรารสชาติเปลี่ยน
ไม่ใส่เกลือดีกว่า
มันเปลี่ยนรสชาติมันเปลี่ยนไปจากเดิม
อืม
มันไม่ original
อืม
อืม
ก็แล้วแต่คนชอบค่ะอยากทดลองก็ทดลองได้นะคะ
แต่ว่าตอนที่เป็นเมี่ยงนี่เขาใส่เกลือที่มันเป็นเม็ดหรือเปล่า
อืม
อืม
ที่มันเป็นเม็ดอะ
มันจะได้แบบเวลาเคี้ยวมันจะได้มีรสชาติอ่ะ
กรุบกรุบ เคยกินอยู่เคยกินอยู่
<laughs> มันจะได้กินรสชาติเออเราก็เคยกินแต่ว่าตอนนั้นนี่เออแบบยังเด็กๆอ่ะกินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นปลาทู
ที่บ้านนี่ทำชาอยู่ใช่ไหมเดีย
ใช่
ไว้
เป็นชานวดมือ
เดียนี่อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่กาลยาค่ะ
กัลยาณิวัฒนานะคะก้างล่ะ
อยู่ฝางค่ะ
วันนี้รู้สึก
ฝางเลย
อยากถามความรู้สึกที่แบบว่าขึ้นมาเที่ยวที่ขุนสวยอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ สนุกมากค่ะขอบคุณเพื่อนมิวสิกนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะที่แบบต้อนรับอย่างดีเลยพาไปนู่นนี่นั่นได้แบบเที่ยวทั้งวันเลยค่ะ
<laughs> เที่ยวทั้งวันก็เที่ยวไม่พออะ
เที่ยวยังไม่หมดเลยค่ะ
อืมใช่
ใช่ต้องมา
อยากไปอีก
อยู่หลายๆวัน แต่ว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ทำงานใช่ไหมก็ไม่ได้มีเวลาเดี๋ยวหาเวลามาเที่ยวกันอีกนะ
อืม ลา2 วันละค่ะถ้าลาอีกวันก็ต้องลา
ลา
ลาออก
ออก <laughs> เออ
ออก <laughs> แก๊งนี้ก็อารมณ์ดีแล้วกั้งล่ะ
อืม ลาออกแล้ว
ก็มาครั้งที่สองแล้วเนาะไม่รู้จะพูดยังไงละ
ใช่ <laughs> มาหลายครั้งละแสดงว่ามารอบนี้ก็คือติดใจแล้วก็มาไงเขาบอกว่ามารอ่บแรกแล้วอะถ้าติดใจก็ต้องมาอีก
ครั้งที่สองแล้วอะเนาะ ใช ก็ต้องมี ใช่
อ๋อ
ก็มาครั้งที่สองก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะเนาะ
เออ
อืม
อะไรนะไม่พูดมากเจ็บคอใช่ไหม
เออ
<laughs> โอเค
ต้องลองมาค่ะ
เนอะมันคือต้องขึ้นมาสัมผัสเองอะ
ใช่
เมื่อเช้าเป็นไงบ้างอากาศ
โอ้โหเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะคะ
หนาว
<laughs> หนาวมาก
แต่ว่า
ต้องแบบผ้าห่มเยอะๆแล้วก็ต้องเตรียมถุงเท้ามาด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่ากี่องศานะเราก็ไม่ได้ดูอะ
หนาวหนาว
แต่ว่าหนาวจริงเมื่อคืนอะ
ต้องเตรียมถุงเท้าเสื้อกันหนาวอะไรแบบหนาๆมา
อืม
หิมะไม่ตกก็หนาวได้นะคะ
เนี่ย
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้ อยากให้คุณแม่คิดแคปชั่นชา
เอาทั้งชาทั้งกาแฟนั่นแหละ
เอาทั้งชาแล้วก็กาแฟเลย เราก็เป็นกรรมการให้คุณแม่
ใช่
คุณแม่ มา
那就爱嘞。
<laughs> นี่ตากล้อง
มันย้อนแสงหรือเปล่าต้องเป็นด้านนี้
ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พูดแคปชั่นชาแล้วก็กาแฟนะคะ เพราะว่าเพื่อนเดียกับเพื่อนก้างเนี่ยพูดไปแล้วนะคะมิวก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดแคปชั่นชา เดี๋ยวให้ใครเริ่มก่อนเดียก้าง
ให้แม่
ให้แม่เริ่มก่อนนะคะ ให้แม่ลองพูดแคปชั่นชาให้หน่อยสิ
那就
เริ่ม
<clears throat> 那就放来了不到喽。
ดื่มก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้จะได้แบบ
แต่ขอแห้งขอแห้ง
มีอันนั้นนะ
那就爱放来，啊个个是啊较多呢嘛的，
เออ
แล้วบ่ยกขึ้นยาไอ้รออยู่เออ
เยอะเนาะ
那就爱来，我们那没比啊。
อะไร
คุณแม่บอกให้พี่ไอพอพูดก่อน
แม่นั่นแหละพูดไม่ถูกพูดแม่
<clears throat>
ขอแห้งแล้ว
那就放。
เดี๋ยวก่อนคอแห้งคอแห้ง ต้องจิบอีกรอบหนึ่ง
แล้วบ่ดอยมหุญายาไอ้ฟังไง
ยุกกับเอล
นอไปดิ
ให้พ่อแปล
ให้พ่อแปลให้พ่อแปลเดี๋ยวให้พ่อแปล
อืม ไอ้บ้าก็จีเออ 那就
มือตึ๊บ
อะก็ไอ้ผักอะตัวไอ้แม่
กินจะหมดแล้วนะแม่
อืม ว่านะ
เดี๋ยวให้พ่อพูดอ่ะพ่อพูด ไหนพ่อลองแคปชั่นกาแฟหน่อยสิ
อืม
กาแฟก็มา
เออ
กาแฟ
นี่เหรอ
แก้วน้ำแก้ว
นี่
เนี่ย
กาแฟนะครับเอกลักษณ์ของกาแฟนะฮะ คือแต่ละพื้นที่มันต่างกันนะฮะ แต่ตำบลนาวีเนี่ยคือดอยช้างก็จะมีความสูงของระดับน้ำทะเลนะครับก็อีก รสชาติหนึ่งนะฮะแต่ของขุนสวยก็อีกรสชาติหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพื้นที่นะความแตกต่างความหอมเนี่ย มันต่างกันนะครับของ กาแฟขุนสวยก็ อีกรสชาติหนึ่งนะครับใครจะชิมกาแฟขุนสวยอบูซูลูคอฟฟี่ก็ เชิญขึ้นมาชิมกาแฟเกษตรอินทรีย์ขุนสวย น้ำใสได้เลยนะครับ
โอ้รออะไรล่ะคะปรบมือสิคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คุณแม่บอกว่า ไม่พูดแล้ว พูดไม่ออกแล้วพ่อพูดหมดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนก้างและก็เพื่อนเดียที่มาร่วมคลิปสนุกๆกับมิวสิกนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ขึ้นมาเที่ยวหามิวสิกด้วย
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะที่ต้อนรับเราอย่างดีขอบคุณ
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขึ้นมาบ่อยๆ นี่ยังเที่ยวไม่หมดเลยนะคะทุกคน อยากจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อีกแต่ว่า ก็ต้องกลับไปทำงานก่อนนะคะ
เวลาหมดแล้ว
ใช่ เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยหาเวลามาเที่ยวกันอีกเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ